องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ วันนี้พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ Train the Trainer Batch 1 หลักสูตรการพัฒนา Soft Skills หรือทักษะทางสังคมที่ใช้เพื่อปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมสำหรับคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏตามที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร่วมกับมูลนิธิไทยยั่งยืนขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาโดยมุ่งเน้นการสร้างทักษะที่สังคมต้องการได้แก่ทักษะการคิดเชิงเหตุผลเห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทายทักษะการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหาทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยปราศจากข้อขัดแย้งระดมทรัพยากรและสรรพกำลังเพื่อแก้ปัญหาและทักษะการสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคม ซึ่งการอบรมระยะแรกเป็นการเสริมและพัฒนาทักษะเดิมเพื่อเพิ่มความสามารถและสร้างทักษะใหม่ๆให้แก่คณาจารย์ในเรื่องทักษะการโค้ช Activity Based Teaching การสอนโดยใช้กิจกรรมเป็นพื้นฐานเครื่องมือวิศวกรสังคมเพื่อสร้าง Soft Skills ทักษะการเป็นผู้ประกอบการ การจัดการอารมณ์ เครื่องมือช่วยประเมิน Soft Skills จิตวิทยาและภาษาสมองเพื่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ การอบรมครั้งนี้จึงเป็นการสร้างคณาจารย์ผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้สามารถบ่มเพาะนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นบัณฑิตนักคิดนักสื่อสารและนักประสานรวมถึงนักสร้างนวัตกรรมที่มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งและเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัยต่อสังคมต่อไป
ใช่แล้วค่ะ